สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวตัวเต็มนะครับของเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกอันนี้สำนักพิมพ์ Phoenix นะครับราคาละ295 บาทของผมสั่งเป็น special set นะครับนี่ special set มีอะไรบ้างก็ จะมีนี่นะครับ special short story นะครับนี่ก็เป็นเรื่องย่อนะครับเป็นเนื้อเรื่องแยกนะครับนี่แล้วก็มีการ์ดมาให้2ใบนะครับนี่ ก็จะมีพระเอกกับ ตัวละครที่พระเอกช่วยมานะครับนี่อันนี้ก็เป็นปกนะครับนี่ไม่มีอะไรเลยปก อ่ะอันนี้เรามาดูรูปเล่มกันดีกว่านี่เป็นตัวเต็มเราก็ต้องจัดเต็มกันหน่อยนะ โอเค ก็รูปเล่มสวยงามครับถ้าเป็นหนังสืออย่างเดียวก็295 บาทที่บอกนะครับแล้วก็ถ้าเป็น special ที่มี ให้ผมที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี้ย ก็ประมาณผมจะไม่ผิดน่าจะ500กว่าบาทน่าจะยังหาซื้อได้อยู่นะครับก็เว็บ Phoenix ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description ของเรานะครับก็ ดูรูปเล่มครับดูตัวแบบเปิดนะ ก็โดยรวมผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ดีมากเลยแล้วก็คนที่เขียน art เรื่องนี้ดีดีมากๆเลยครับนี่ art ที่สอดแทรกแล้วก็เป็นตอนย่อยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย ก็ยังไงก็ช่วงแรกเราก็ เดี๋ยวผมก็เกริ่นนำในเรื่องช่วงแรกแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงก็ช่วงที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ ทดลองอ่านมันมีให้อ่านอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับตัวพระเอกของเรานะครับ เป็นนักฆ่าครับในโลกปัจจุบันแล้วก็ถูกองค์กรของตัวเองหักหลังสังหารแล้วทีเนี้ยด้วยความที่พระเอกรู้สึกแค้นใจมากเลยว่าถ้าฉันมีชีวิตใหม่ได้อะฉันจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้ใครอีกเด็ดขาด นี่แล้วพอพระเอกได้ตายไปเนี่ยพระเอกก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอเทพธิดาเทพธิดาบอกว่า ฉันจะให้โอกาสนายได้กลับไปเกิดใหม่นายสนใจไหมแต่มีเงื่อนไขว่านายต้องไปเป็นนักฆ่าผู้กล้าให้ฉัน ด้วยความเนี้ย พระเอกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะโดนบงการอีกแล้วเหรอเทพธิดาบอกไม่ได้บงการแต่ทีเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขเพราะว่าที่ฉันต้องส่งให้นายไปเป็น มือสังหารไปสังหารผู้กล้าเพราะว่าในอนาคตผู้กล้าพอหลังจากปราบจอมมารไปแล้วเนี่ย ผู้กล้า จะกลายเป็นตัวร้ายที่ร้ายยิ่งกว่าจอมมารซะอีก ทีเนี้ย พระเอกก็เลยบอกโอ้โหถ้าฉันโดนบงการฉันก็ไม่อยากทำแต่ทีเนี้ยเทพธิดาบอกงั้นเจ้าก็ต้องตายไปเลยก็ไปอยู่ในโลกหลังความตายก็คือเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยทีเนี้ยพระเอกก็เลยว่า เอ้ยเอาไงดีวะเทพธิดาเลยยื่นข้อเสนอว่า ทำยังไงก็ได้พอสังหารผู้กล้าแล้วเจ้าก็มีอิสระ พระเอกเลยว่าได้ กันไหนๆก็ถ้าได้เกิดใหม่ก็ขอเลือกเป็นครอบครัวที่มีปัจจัยพร้อมที่ให้เป็นมือสังหารแล้วกันเทพธิดาบอกก็ได้ เดี๋ยวฉันจะ support ให้ด้วยแล้วกันก็คือเดี๋ยวฉันจะให้ skill ให้เธอเลือกได้อ่ะ5อย่างอยากได้ skill อะไรเลือกมาเลย แล้วก็จะให้ไปเกิดในครอบครัวที่เป็นนักฆ่า แล้วที่สำคัญครอบครัวนี้เป็นครอบครัวนักฆ่าที่เป็นขุนนางด้วย พระเอกก็บอกเฮ้ยน่าสนใจ ทีเนี้ยพระเอกพอเลือก skill เสร็จก็ได้ไปเกิดใหม่ในลูกของเป็นลูกของครอบครัวนักฆ่าใช่ไหมครับพอได้เป็นลูกของ ครอบครัวนักฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย พระเอกก็รู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวนี้ดีว่ะก็กลายเป็นว่าพ่อเนี่ยก็ให้ความรักพระเอกมากๆเลยแต่ทีเนี้ยก็สอนวิธีฆ่าคนด้วยแล้วแม่ก็รักพระเอกมากๆเลยพระเอกตั้งแต่เกิดมาเนี่ยในชาติที่แล้วเนี่ยก็เกิดมาเป็นเด็กกำพร้าครับแหมพอได้เจอครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เลยรู้สึกมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมแล้วด้วยความที่หน้าฉากของคุณพ่อเป็นหมอพระเอกก็ได้เรียนรู้วิชาแพทย์มาด้วยแล้วก็วิชาฆ่ามาด้วย และที่สำคัญคืออวตารมาในต่างโลกได้เกิดในโลกที่มี skill มีเวทมนต์มีปีศาจเนี่ยพระเอกก็เลยบอกว่าเฮ้ย ทักษะที่โลกเดิมฉันมีเนี่ย ก็ดีอยู่แล้วแต่พอมาเจอโลกเนี่ยคือมันมีทักษะที่ยอดเยี่ยมกว่าซึ่งพระเอกก็จะได้เรียนรู้จากตรงนี้ ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับนี่ก็ช่วงแรกก็จะเป็นบทที่พระเอกตอนเด็กคุณพ่อได้สอนแล้วก็ให้พลังพิเศษก็คือเนตร สังหารมานี่หรือที่เรียกเนตรปีศาจเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยได้ลองได้อ่านดูและที่สำคัญคือ เนื้อหาเนี่ยแค่เล่มแรกเลยคือ จัดเต็มมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นความสนุกของ รูปแบบของเนื้อเรื่องจะเป็นรูปแบบ ของการเล่าเรื่องมันลื่นไหลมากๆเลยอ่ะเป็นเรื่องที่ผมสามารถอ่านรวดเดียวจบอ่ะ อย่างบางเรื่องคืออาจจะวกไปวนมาเรื่องนี้เป็นการที่เราอ่านแล้วรู้สึก ก้าวเดินไปเรื่อยๆก้าวเดินไปเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าที่น่าติดตามอ่ะ แค่พระเอกเป็นนักฆ่าแล้วก็เกิดพระเอกเป็นนักฆ่าอีกใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพระเอก ก็ต้องฝึกทักษะไปเพราะว่า ตัวเนี้ยตัวที่พระเอกต้องไปฆ่าที่ผมบอกเป็นผู้กล้าเนี่ยผมลืมเล่าไปว่า ผู้กล้าเนี่ยมี skill เยอะกว่าพระเอกก็คือ skill ระดับ S Class เนี่ยมากกว่าถึง อย่างต่ำ28 skill อ่ะโอ้โห โคตรโหดเลยพระเอกได้มา5ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่า ผู้กล้าต้องโหดมากๆเลยแต่ทีเนี้ยผมก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผู้กล้าท้ายสุดอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะแล้วพระเอกก็อาจจะไปจีบแล้วก็เป็นแฟนกันก็จบ happy ending ก็ได้เราก็ไม่รู้ไงเพราะเล่มหนึ่งไม่ได้เล่าถึงขนาดนั้นทีเนี้ยผมเลยจะบอกว่าเรื่องเนี้ยโอ้โหโคตรน่าติดตามมากๆเลยเพราะว่าผมอ่านจบแล้วบอกว่ามันมีอารมณ์ว่าเฮ้ยอยากอ่านเล่ม2เนื้อเรื่องมันดีอ่ะเพราะว่า แค่งานพระเอกเอาหาผู้ช่วยมาเนี่ยผู้หญิง2คนที่หน้าปกก็เป็นผู้ช่วยพระเอกนะโอ้โหแจ่มทั้งคู่เลยคนนึงก็เป็นหน้า ผู้ช่วยหน้าฉากอีกคนนึงก็เป็นผู้ช่วยหลังฉากอ่ะ เนี่ย มันมีอะไรแบบโอ้โห แนวเนี้ยผมบอกเลยผมโคตรชอบเลยอ่ะมันมีทั้ง บู๊แล้วก็มีทั้งใช้สมองด้วยอ่ะ และที่สำคัญคือเราเรื่องลื่นไหลแล้วก็ก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆเนื้อเรื่องเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆเลยผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าชอบแนวแบบอิเซไกต่างโลกแล้วก็มีกลิ่นอายฮาเร็มนิดๆแล้วก็เพศเก่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ